พวกเราอบจศรีสะเกษแน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
Good morning, everyone. How are you today? I'm good. Okay. Attention. Sit down. Clap your hands one time. Clap your hands two times. Clap your hands three times. Okay. I
My name is Namna. I'm seven years old. I come from Bamina School. My school is in Sisaket. My director name is Mister Songkan Chamlungkan and Mister Julian Davi is my trainer. Today I will talk about my family. My family is a big and lovely family. There are five people in my family. They are my dad, my My brother, my grandpa, and me. My dad's name is Mister Nanudon Hongchanha. He is a farmer. My mom's name is Missus Kanyaya Bilom. He, she is a farmer. My brother's name is Mister Noy and he is a policeman. My family is a my family is a happy family. I like going to Big C with my mom. It makes me happy. I love my family so much. Thank you.
พวกเราอบจศรีสะเกษแน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา
ท่าน มณิฤทธิเดชนะครับท่านผู้ทรง คุณวุฒิในเรื่องของ การศึกษานะครับ ท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขต พื้นที่มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสตรี ศรีสะเกษ ท่านรอง นายกนะครับ ท่านปลัด ท่านผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ตลอดจน ท่านผู้มีเกียรติ คณะครูอาจารย์ ทั้งจากสตรีศรีสะเกษ และจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ทุกท่านนะครับ ก็ขอเรียนว่าวันนี้นะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสตรีศรีสะเกษนะครับ ที่ท่าน ได้ กรุณานะครับ ให้ความร่วมมือกับ โรงเรียนบ้านเพียนาง นะครับ ซึ่ง ผมเองในฐานะที่ เป็น ผู้ดูแล นะครับ โรงเรียนบ้านเพียนางนี่ พร้อมทั้งทีมผู้บริหาร นะครับ ก็ได้คิดอยู่ตลอดว่า ทำไมโรงเรียนบ้านเพียนาง ยังไม่ไปไหนมาไหน สักทีนะครับ แล้วเราไปดูโรงเรียนอื่นๆ โดยเฉพาะโรงเรียน ที่อยู่ใกล้เมือง นะฮะ เพราะโรงเรียนที่อยู่ใกล้เมืองนี่ ถ้าผู้ปกครองมีความพร้อมนะ ก็จะนำบุตรหลาน เข้ามาเรียนที่ตัวเมือง แม้กระทั่งบุตรคุณครูลูกคุณครูเองนะฮะ ก็ไม่ได้เรียนที่ที่ตัวเองสอนอยู่ ก็นำเข้าสู่ตัวจังหวัด หรือถ้าอยู่ต่างอำเภอ ก็นำเข้าสู่โรงเรียน ในอำเภอที่เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ก็เหมือนกันทุกแห่งนะครับ และของเราเองก็มีโรงเรียนบ้านเพียนาม แค่โรงเดียวนะฮะ ที่อยู่ใกล้เมือง นะ ก็ได้คิดกันว่า มันใช่เลย เด็กที่อยู่นี่ ที่เข้ามาเรียนบ้านเพียนามนี่ล้วนแต่เด็ก ขาดโอกาสก็ว่าได้นะ เด็ก ที่ อาจจะ พ่อแม่ไม่สมบูรณ์นะครับ บางคนก็พ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัด ปล่อยให้ลูกหลานปล่อยให้เด็กอยู่กับ คุณยายคุณตา นะ นั้นเด็กในโรงเรียนทั้งหมดนี่ ยังไงก็อยู่ที่ร้อยคนร้อยกว่าคนไม่เคยเกินนี้นะฮะ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไง นะ แต่ผมเองนี่ ก็ไม่เชื่อนะฮะว่า ทำไม โรงเรียนอื่นเขาทำได้ โรงเรียนเราก็อยู่ในตัวจังหวัดแท้ๆ ใกล้ๆกันแค่นี้เอง ทำไมจะทำไม่ได้ นะ เพราะ ถึงจะขาดโอกาสนะฮะ ในส่วนที่ขาดโอกาส ในส่วนที่อยู่ในหมู่บ้านนี่ โอเค โอเค เราก็ต้องให้ เขาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ในส่วนเด็กที่อยู่ในตัวจังหวัด ผมว่าถ้าเราทำโรงเรียนของเราให้มี ให้ทำให้ดี ให้มีชื่อเสียง วันหนึ่งนะครับ ผมอยากจะเห็น เด็กในตัวจังหวัด โดยเฉพาะลูกท่านรองมณพันธ์ มาเรียนที่โรงเรียนบ้านเพนาง อาจจะเป็นลูกผมหรือว่าหลานนะผมคงไม่มีลูกแล้วคงหลานนะฮะอาจจะเป็นรุ่นหลานไปเรียนโรงเรียนบ้านเพนาง มันน่าจะมีสักวันหนึ่งทางเราก็ระดมสมองนะครับ โดยเฉพาะอบจ.ศรีสะเกษนะครับมีภารกิจ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะไม่ใช่เฉพาะทำเฉพาะเรื่องการศึกษาทำสารพัดอย่างนะฮะที่เป็นการบริการ ที่เป็นงานบริการสาธารณะ ทั้งหมดนะ เราอาจจะไม่เก่งแต่บนความไม่เก่งไม่เข้าใจ เราก็มีบุคลากรที่มีความสามารถก็ค่อนข้างที่จะมากนะก็ระดมสมองกันโดยการให้ทางทีม ศึกษานิเทศเป็นตัวหลัก ไม่พอผมบอกผู้ที่มีความสามารถที่อยู่ในจังหวัดเรา นะ ก็มีอีกเยอะนะและโดยเฉพาะโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในตัวจังหวัดซึ่งผมเชื่อว่า โรงเรียนเหล่านั้นหรือท่านผอ.เหล่านั้น ไม่น่าที่จะ ขัดข้องเพราะในการดำเนินการในการทำในการทำเนี่ยเป็นการทำให้ลูกหลานของพวกเรานะ และผมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะขอความร่วมมือจากที่ไหน เขาคงไม่ปฏิเสธนะครับก็เลย มีวันนี้เกิดขึ้นมานะครับโดยการประสานงานของ ถ้าจะบอกไปคนที่ประสานงานหลักจริงๆก็คือท่านรัตนชาติ นะครับซึ่งท่านรัตนชาติท่านก็เคยเป็น อดีตผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นะครับจึงนำมาสู่ การทำบันทึกข้อตกลงนะครับ ในวันนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการ เขตยี่สิบแปดนะฮะที่เป็นต้นสังกัดของโรงเรียนสตรีศรีเกษ ได้กรุณา มาเป็นพยานในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสิริเกศ นะครับพร้อมทั้งบุคลากร ครูโรงเรียนสตรีสิริเกศ ทุกท่านนะครับผมเชื่อ ในความ สามารถเชื่อในมาตรฐาน ของโรงเรียนสตรีสิริเกศ ซึ่งเมื่อก่อน จังหวัดศรีสะเกษก็มีสตรีสิริเกศกับเรียกว่าโรงเรียนสตรีโรงเรียนผู้หญิงนะส่วนศรีสะเกษวิทยาลัยก็เป็นโรงเรียนผู้ชายเพราะฉะนั้นมีสองโรงในจังหวัดศรีสะเกษที่คู่กันมาเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดศรีสะเกษมาโดยตลอดทั้งสองโรงนะครับ นั้นเมื่อมีโอกาสได้ รับความ อนุเคราะห์รับความอนุกรุณาจากท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสตรีพร้อมทั้งบุคลากรนะครับผมเอง ในนาม หัวหน้าองค์กรนะครับก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการและบุคลากรโรงเรียนสตรีศรีสะเกษ ทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านดรวิชิต ไตรสรณกุล
น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างสูง
พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบานพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบานพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุ คน พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้าง